ไม่ว่าจะค้าขายอะไร ความเป็นธรรมก็สำคัญที่สุดทั้งนั้นแหละ
Pleasure doing business with you.
สลิมเป็นพ่อค้าที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ของ Castle of Inception และ Forest of Shadow ทว่าความเป็นธรรมของเขาคือการสูบเงินจากเพื่อนร่วมธุรกิจจนหมดตัว และด้วยการกระทำเช่นนี้ ทำให้สลิมกลายเป็นผู้ควบคุมธุรกรรมทุกอย่างที่เกิดขึ้นในดินแดนแห่งนี้ หลังจากที่สงครามประทุ สลิมมองหาโอกาสทางธุรกิจ และสลิมก็ได้ใช้ชวนโม ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาวุธ ให้สร้าง Castle of Alchemy ปราสาทแห่งนี้เป็นเสมือนคลังอาวุธที่ไม่มีวันสิ้นสุด ตราบใดที่ยังมีเงินมาจ่าย ธุรกิจของสลิมรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก จนทรัพย์สินของเขาไปเตะตากับเพรียตา ผู้นำระดับสูงของฟลอเรนซ์ ทำให้เขาต้องไปขอความช่วยเหลือจากโอเมก้า หุ่นผู้หยุดยั้งสงคราม แต่ก็ไม่อาจปกป้อง Castle of Alchemy ได้ สลิมจึงไปทำข้อตกลงกับ เทลแอนนัส ราชินีแห่งวิญญาณ ข้อตกลงระบุว่าให้ราชินีเคลื่อนทัพไปที่ Castle of Alchemy เพื่อยึดคืนมา และสลิมจะเฝ้าป่าแทนนางเอง
Pleasure doing business with